อ่าต่อไปนะครับจะเป็นเรื่องของการเขียนแล้วนะครับ วันนี้นะครับเป็นคำศัพท์ของบทที่สองแต่ก่อนที่เราจะไปเขียนกันนะครับเราก็ต้องเอ่อ มาทวนกันก่อนว่าเรา หลักการจำจริงๆ ที่จะต้องจำให้ได้ก็คือเราจะต้องเขียนจากขีดจากซ้ายไปขวาบนลงล่างนะครับขีดด้านนอกก่อนแล้วไปขีดด้านในแล้วถึงจะปิดขีดตรงกลางก่อนจะขีดซ้ายและขีดขวาปาดซ้ายก่อนแล้วค่อยมาปาดขวานั่นเองนะครับอ่ะมาดูคำศัพท์คำแรกนะครับคำศัพท์คำที่หนึ่งคือคำว่า หมาง หมาง หมางหมายถึงยุ่งนั่นเองหมางหมายถึงยุ่งนะครับ โอเค อ่าเวลาที่เราเขียนนะครับให้นักเรียนนะครับเอ่อ ทำตาม ที่เราซื้อที่บอกเลยนะครับหนูจะต้องมีเส้นตารางนะครับจะต้องมีเส้นตารางเนาะเอ่อ สมุดจะต้องเป็นสมุดตารางแบบนี้นะครับแล้วก็เขียนคำศัพท์เขียนแบบนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูลำดับขีดเลยคำที่หนึ่งหมาง ขีดยังไง อ่า ขีดจากซ้ายใช่ไหมครับบนลงล่างก่อนอ่าขีดที่หนึ่ง ขีดที่สองตามมา ขีดที่สองเสร็จขีดที่สาม ได้ข้างหน้าแล้วต่อไปเราทำข้างหลังอ่าปาด จากบนลงมาล่างใช่ไหมครับ อ่าเปลี่ยนก่อนต่อมา จากซ้ายไปขวา นะครับ แล้วก็ซ้ายขวาบนลงล่างแล้วก็ซ้ายไปขวาโอเคเราจะได้คำนี้แล้วนะครับคือคำว่าหมางนั่นเอง อ่าพอเราขีดลำดับขีดเสร็จแล้วอ่า เราซื้อก็จะให้เด็กๆนะครับเขียนคำว่าหมางเนี่ย หนึ่งแถวเลย หนึ่งแถวจะมีประมาณอยู่ สิบ ห้าคำนะครับสิบห้าคำก็เด็กๆก็จะเขียนไปเลยนะครับสิบห้าคำแบบนี้เนาะ ประมาณนั้นเนาะ ประมาณสิบห้าคำนะครับโอเคเขียนไปเลย สิบห้าคำ หมาง ครับหมาง เราต้องดู นะครับ ดูให้ มันสมดุลกันอ่าเราก็จะได้หมางแล้วนะครับเป็นเส้นแบบนี้เลยอ่าให้เด็กๆทำตามเราซื้อแบบนี้เลยนะครับทำตามเราซื้อแบบนี้เลยนะครับโอเคมาดูคำที่สองครับคำที่สองเสียงว่ามา มา มาหมายถึงไหมนะครับมาหมายถึงไหม มาอ่าไปดูเลยครับบนลงล่าง บนลงล่างเสร็จซ้ายไปขวาบนลงล่าง บนลงล่างซ้ายไปขวา แล้วก็จากซ้ายไปขวาปิดนะครับอ่า ได้คำหน้าแล้วไปต่อด้วยคำหลังเลย บนลงล่างซ้ายไปขวาบนลงล่างแล้วก็ตวัดนะครับ อ่า อันนี้อาจจะไม่สมดุลนะครับเราซื้อขอเขียนใหม่ก่อนนะครับอ่ะ บนลงล่างซ้ายไปขวาบนลงล่าง ซ้ายไปขวาบนลงล่าง ก็ตวัดนะครับอ่าเสร็จ แบบนี้อ่าเราจะได้คำว่ามะ มะแปลว่าไหมอ่า แถวที่สองเราก็จะมาไปเรื่อยๆนะครับมาไปเรื่อยๆจนสุดจนถึงตรงนี้ก็คือมานะครับมาโอเค